สวัสดีครับก็กลับมาพบกับเจ้า XREAL Air กันอีกครั้งหนึ่งนะครับรอบนี้ผมจะมาขอแชร์ประสบการณ์การใช้งานนะครับและตอบคำถามที่เพื่อนๆส่งเข้ามาด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหานะครับ XREAL Air นะครับ ตอนนี้บริษัท Nreal เปลี่ยนเป็น XREAL นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนจะ search หาข้อมูลใช้คำว่า XREAL นะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูรีวิวแบบจัดเต็มนะครับสามารถกดดูได้ที่มุมขวาบนได้เลยนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมขอเล่าลักษณะการใช้งานของผมก่อนแล้วกันนะครับว่าลักษณะการใช้งานของผมมีประมาณไหนครับก็มีประมาณ4แบบด้วยกันนะครับคือใช้บนรถไฟฟ้า BTS นะครับซึ่งอันนี้ใช้บ่อย เรื่องที่ ชอบมากๆก็คือมันมีความเป็นส่วนตัวนะครับไม่รบกวนคนรอบข้างด้วยนะครับผมอุปกรณ์ที่ผมใช้คู่กันเนี่ยก็คือ Samsung S23 Ultra นะครับในโหมด Samsung DeX นะครับส่วนเรื่องที่ผมไม่ชอบเลยก็คือในขณะที่รถวิ่งบางช่วงมีการสั่นมากทำให้เมื่อยสายตานะครับเพราะว่าสายตาต้องคอยโฟกัสจออยู่ตลอดนะครับแต่ค่อนข้างน้อยมากนะครับสำหรับผมไม่มีปัญหาเลยนะครับผม แล้วก็ข้อที่2นะครับผมใช้ในออฟฟิศนั่งทำงานใส่แว่นดำไปเลยครับผมอุปกรณ์ที่ใช้ด้วยก็คือเป็น MacBook นะครับผมจะใช้ในโหมด Mirror นะครับคือในโหมดสะท้อนหน้าจอขึ้นมานะครับผมคือต้องบอกงี้ก่อนว่าตั้งแต่ใช้มาเนี่ยเวลาที่ผมเข้าสู่โหมด Nebula เนี่ยมันจะมีปัญหานิดหน่อยตรงที่ว่าโหมด Nebula เนี่ย ความสว่างกับความชัดของภาพเนี่ยมันจะไม่เท่ากับโหมด Mirror นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือโหมด Nebula เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะมีอาการแบบ Jelly Effect นะครับคือมันจะเหมือนกับหยุ่นๆภาพมันจะเหมือนกับหยุ่นๆบ้างนะครับผมในโหมด Nebula นะครับ แล้วก็ในกรณีที่ เป็นปัญหาแบบสุดๆสำหรับโหมด Nebula เลยคือภาพนะครับมันชอบไหลปกตินะครับถ้าเราเซตภาพมาตรงๆอย่างนี้เนาะมันก็ควรจะอยู่ตรงนี้แต่พอใช้ในโหมด Nebula ของ XREAL Air นะครับผมภาพมันจะเวลาเราหันหัวเนี่ยภาพมันชอบไหลซ้ายไหลขวาบ้างครับคือตรงเนี้ยผมไม่ค่อยชอบเลยนะครับผม ซึ่ง ก็กลับมาสู่โหมด Mirror แบบธรรมดานะครับ work สุดสำหรับ MacBook แล้วนะครับผม แล้วก็หลังจากที่ผมเชื่อมต่อตัวแว่นกับตัว MacBook เนี่ยผมก็จะปรับแสงสว่างของจอ MacBook เป็นต่ำสุดมันก็มีความหมายว่ามันจะเป็นจอมืดนั่นแหละครับผม ทำให้ภาพเนี่ยจะขึ้นมาฉายใน XREAL Air เท่านั้นนะครับผม แล้วข้อที่3นะครับ ผมใช้ตอนกลับบ้านมานะครับก็คือนอนไถ Facebook TikTok นะครับรวมถึงดูหนังด้วยนะครับผมอุปกรณ์ที่ใช้คู่กันเนี่ยก็จะเป็น Samsung S23 Ultra เหมือนเดิมนะครับในโหมด Samsung DeX นะครับผมตอนแรกก็คิดว่าหมอนมันจะดันขาแว่นไว้ตรงนี้ผมขอเอามาตอบไปเลยว่าหมอนไม่ดันขาแว่นนะครับสามารถใส่นอนดูคอนเทนต์ได้สบายๆเลยนะครับผมข้อที่4นะครับคือใส่ออกไปข้างนอกครับแทนแว่นกันแดดไปเลยนะครับก็คือถอดสาย Type C เก็บไว้ในกล่องแว่นนะครับผมตอนแรกๆอาจจะรู้สึกไม่ค่อยชินนะครับเหมือนใส่แว่นซ้อนแว่นอีกทีเพราะว่าในตัวแว่นเนี่ยมันจะมีตัวเลนส์สะท้อนภาพขึ้นมาคั่นอีกชั้นหนึ่งแต่พอใส่ไปสักพักหนึ่งเราจะรู้สึกชินไปเองนะครับผมก่อนไปถึงช่วงตอบคำถามนะครับผมจะมีทริคมาฝากเล็กน้อยนะครับเป็นทริคที่แบบว่า สามารถหยิบแว่นมาใช้ได้ทันทีเลยนะครับผมก็คือปกติเนี่ยกล่องแว่นนะครับมันก็จะมี2ชั้นเนาะมันก็จะมีชั้นล่างกับชั้นบนชั้นล่างเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะใช้เก็บตัวผ้าเช็ดเลนส์กับตัวที่บล็อกแสงนะครับแล้วส่วนชั้นบนเนี่ยผมจะเก็บแว่นกับตัวสาย Type C ไปเลยโดยการนำสาย Type C ครับมาม้วนไว้ประมาณท่านี้นะครับผมว่าเป็นท่าที่แบบ โอเคที่สุดแล้วอะเวลาที่ เก็บเนี่ยก็สามารถวางประมาณนี้นะครับแล้วก็ปิดฝามันก็จะพอดีเราสามารถที่จะเก็บแบบนี้ได้เลยนะครับผมซึ่งเหมาะมากๆครับแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าใครห่วงว่าตัวหัวสาย Type C อะครับมันจะไปโดนกับเลนส์แว่นเนี่ยครับเท่าที่ผมทดลองมาให้แล้วเนี่ยคือไม่โดนนะครับผมสามารถหยิบออกมาแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับผมเก็บอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มาเข้าสู่ช่วงตอบคำถามนะครับผมก็ได้เลือกคำถามจากที่เพื่อนๆถามผมเข้ามานะครับผมแล้วก็เลือกมาตอบตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีข้อมูลต่างๆนานาครับซึ่งอยากให้เพื่อนๆติดตามกันไว้มากนะครับข้อมูลตรงนี้นะครับผมค่อนข้างสำคัญแล้วก็ไม่มีใครบอกที่ไหนด้วยนะครับผมโอเคครับเราก็มากับข้อ1กันเลยนะครับผมซื้อที่ไหนราคาเท่าไหร่นะครับ ผมซื้อมาจากอาลีบาบานะครับก็เข้าไปคุยกับ dealer เลยแล้วก็สั่งโดยตรงนะครับให้เขาส่งมาที่ไทยเลยนะครับผมราคาที่ผมซื้อมาอยู่ประมาณนะครับตีเป็นเงินไทยประมาณ 12,500 กว่าบาทเนี่ยนะครับผมก็คือรวมส่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าจะให้ลดความยุ่งยากลงนะครับผมก็สามารถลองดูใน AliExpress ได้เลยนะครับสำหรับ ใครที่จะสั่งในประเทศไทยเนี่ยก็สามารถดูในแอปสีส้มได้เลยนะครับผมอันนี้ผมก็เห็นว่ามีขายอยู่แต่ราคาอาจจะสูงขึ้นมาหน่อยนึงครับถือว่าเป็นค่าประกันรู้สึกว่าจะเห็นมีบางร้านก็จะมีประกันร้านอยู่ด้วยนะครับผมนะครับข้อ2นะครับผมระหว่าง Nreal Air นะครับหรือ XREAL Air เนี่ยกับ Rokid Max นะครับในหัวข้อนี้จริงๆอ่ะผมอยากเอามาทำรีวิวมากๆเลยครับถ้าใครมี Rokid Max นะครับผมให้ผมยืมทำรีวิวก็ทักมาได้เลยนะครับสำหรับ2ตัวนี้ที่ผมถามคนที่เคยใช้งานตัว Rokid Max มาเนี่ยคือเหตุผลหลักๆนะครับก็คือคนที่เลือก Rokid Max เนี่ยเขาจะมีค่าสายตานะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าสายตาเอียงเนี่ยถ้ามีค่าสายตาเอียงเนี่ยก็ยังไงก็หนีไม่พ้นนะครับต้องตัดเลนส์อยู่ดีนะครับผมแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของสเปคแล้วเนี่ยข้อดีข้อเสียต่างกันครับ Rokid Max เนี่ยจอจะไม่ใช่90 Hz อย่างตัว Nreal Air XREAL Air นะครับผมจะเป็น 140 Hz นะครับขนาดหน้าจอเนี่ยก็จะอยู่ที่ 215 นิ้วนะครับซึ่งมันก็จะใหญ่กว่า Nreal Air นะครับถึง 14 นิ้วเลยนะครับผมแต่ว่าเรื่องขนาดจอเนี่ยผมขอบอกงี้ดีกว่าว่าสำหรับส่วนตัวนะผมมองว่าขนาดนี้ค่อนข้างใหญ่มากแล้วนะเวลาที่เรากวาดตาซ้ายขวาไปเนี่ยมันก็เต็มตามากๆอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าใหญ่กว่านี้อีกประมาณ 14 นิ้วเนี่ยอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะครับผมว่ามันจะขอบจอหรือขอบอะไรเนี่ยมันจะล้นขอบตาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าเป็น Rokid Max เนี่ยตัวขาแว่นเนี่ยครับผมมันจะปรับขาแว่นแบบขึ้นลงขึ้นลงไม่ได้นะครับผมส่วนตัวของดีไซน์ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยครับส่วนตัวผมเนี่ยจะชอบ Nreal Air มากกว่า XREAL Air มากกว่านะครับผมข้อ3นะครับใช้นานๆปวดตาไหมอันนี้เป็นคำถามที่เพื่อนๆถามผมมาค่อนข้างเยอะนะครับจากที่ผมลองใช้มาประมาณครึ่งเดือนบางวันใช้งานถึง8ชั่วโมงเลยนะครับแต่ไม่ได้หมายถึงว่าใส่ติดตาตลอด8ชั่วโมงนะครับก็มีถอดบ้างเวลาเดินไปไหนมาไหนนะครับผมขอสรุปเลยว่าไม่ปวดนะครับแต่ต้องมีการพักสายตาบ้างนะครับผมแสงที่เปิดก็ไม่ควรจะเปิดสูงสุดตลอดเวลานะครับต้องคอยปรับให้เข้ากับความสว่างในแต่ละช่วงของวันด้วยนะครับผมข้อ4นะครับผมอ่านตัวหนังสือชัดไหมอันนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นคำถามที่มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับสำหรับการอ่านตัวหนังสือผมมองว่าชัดนะแต่มันขึ้นอยู่กับการปรับ resolution ของจอด้วยนะครับถ้าอย่างเป็น 1680 คูณ 1050 อย่างเงี้ยแล้วก็ 1920 คูณ 1080 ผมมองว่ามันชัดนะสำหรับผมผมมองว่ามันชัดเป็นผมใช้กับตัว ค่า setting ของ MacBook อย่างเงี้ย ชัดเลยนะครับผมแต่ผมลองปรับเป็น 2560 คูณ 1600 อย่างเงี้ย ตัวหนังสือจะค่อนข้างเล็กมากคืออันเนี้ยมันเห็นก็จริงแต่มันต้องเพ่งหน่อยนะครับผม โอเคข้อ 5 นะครับขอบจอมีเบลอไหมนะครับเป็นคำถามที่คนที่กำลัง ตัดสินใจซื้อเนี่ยแบบว่าถามเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ผมต้องบอกงี้เลยว่าตอนได้มาใส่ครั้งแรกเนี่ยขอบจอของตัว Nreal Air ของผมเนี่ยมันเบลอครับ ก็สงสัยอยู่แต่หลังจากที่อัพเฟิร์มแวร์ไปแล้วหายเลยคือแบบ ชัดเลยนะครับผมเป็นปกติเลยนะครับแต่การเบลอเนี่ยผมมองว่ามันเกิดได้2แบบนะครับคือตำแหน่งของแว่นบนใบหน้าของเราและซอฟต์แวร์นะครับถ้าอัพเฟิร์มแวร์เราไม่หายลองเปลี่ยนตัวหนีบจมูกลองจัดวางแว่นบนใบหน้าใหม่นะครับจัดตำแหน่งใหม่มันอาจจะดีขึ้นนะครับผม ข้อ 6 นะครับเป็นข้อที่สำคัญมากสำหรับใครที่กำลังจะตัดสินใจซื้อนะครับโดยที่แบบว่าเรารู้แล้วว่าเราจะใช้กับอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับผมตรงนี้เนี่ย ผมก็ จะมาเล่าให้ฟังเลยนะครับก็คือสำหรับตัว Windows OS ใช้งานได้ไหมนะครับอันนี้ผมต้องขอบคุณนะครับคุณไทเกมนะครับที่ช่วยส่งข้อมูลมาให้นะครับผมก็คือตอนนี้จะมีตัว เว็บไซต์ที่ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมตัวนี้มันจะเป็น AR Virtual Monitor สำหรับตัว Windows เลยนะครับโปรแกรมนี้ Support Windows นะครับผมนอกจากนี้นะครับ มันก็ยัง สามารถ Mirror ได้ปกตินะแต่ตัว Ginger XR เนี่ยจะเข้ามาช่วยสร้าง Virtual Monitor ซึ่งมันก็คือจอเสมือนเพื่อแสดงขึ้นมาบนแว่น Nreal นะครับในแบบหลายจอเหมือน Nebula ใน Mac เลยนะครับผม นะครับและตอนนี้นะครับ สำหรับ Nebula มี Beta Version สำหรับ Windows แล้วนะครับซึ่งผมก็จะแปะลิงก์ไว้ใน description ข้างล่างเหมือนกันนะครับสามารถลองไปโหลดใช้กันได้เลยนะครับผม ข้อ 7 นะครับสามารถตัดต่อวิดีโอหรือแต่งรูปภาพได้ไหมส่วนตัวผมมองว่าทำได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับผมไม่ได้ดีมากเช่นหากต้องการตัดต่อวิดีโอหรือแต่งรูปภาพนะครับผมมองว่าควรใช้ตัวบล็อกแสงควบคู่ไปด้วยนะครับผมเพื่อตัดการรบกวนจากแสงภายนอกนะครับ มันอาจจะส่งผลถึงสีที่เราใช้ในการ แต่งรูปหรือตัดต่อวิดีโอด้วยนะครับผม แต่ยังไงนะครับผมก็มองว่าอย่างของผมเนี่ยผมใช้จอ MacBook Pro M2 เนี่ยก็ยังให้ค่าสีที่ตรงกว่านะ ทำให้หลายครั้งที่ผมแต่งรูปเนี่ยหรือตัดต่อวิดีโอผมจะเลือกใช้จอ MacBook มากกว่านะครับอันนี้คือความคิดเห็นที่ผมอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆทราบนะครับผม แล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับ EP ประสบการณ์และตอบคำถามสำหรับตัว Nreal Air หรือ XREAL Air นะครับ หากมีอะไรมาอัปเดตเกี่ยวกับแว่น Nreal Air หรือ XREAL Air หรือวงการ XR VR AR นะครับ ผมจะนำเสนอในแบบที่เข้าใจง่ายกระชับให้ฟังนะครับผมยังไงก็ตามนะครับ ผมขอให้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม